สวัสดีค่ะ วันนี้ตลาดศรีเมืองได้จัดทำโครงการตรวจสุขภาพของพนักงานและผู้ประกอบการค้า ซึ่งทางเราได้จัดเป็นประจำทุกปี เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศกันนะคะ
วัตถุประสงค์ สวัสดิการในด้านการดูแลด้านสุขภาพให้กับพนักงานและผู้ประกอบการ เพื่อเป็นการควบคุมป้องกันการเกิดโรคร้ายแรงเรื้อรังที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เพื่อเป็นการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคระบบทางเดินหายใจและทางเดินอาหารในกลุ่มพนักงานและผู้ประกอบการ เพื่อเป็นการดำเนินการตามข้อกำหนดมาตรฐานด้านสุขาภิบาลอาหาร ในกลุ่มผู้ประกอบการผู้สัมผัสอาหารในตลาดศรีเมือง
วันนี้มีการตรวจอะไรบ้างเราไปดูกันนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ จะมีการลงทะเบียนของผู้ประกอบการค้า แล้วก็การลงทะเบียนของพนักงานนะคะ แล้วก็เราไปจุดต่อไปนะคะ เป็นจุดคัดกรองแล้วก็ทำประวัติใหม่นะคะ เป็นการเจาะเลือดนะคะ ซึ่งจะมีผู้ประกอบการค้าและพนักงานของเรานะคะ เราจะมาตรวจร่างกายตั้งแต่ 7:30 นเป็นต้นมานะคะ เป็นจุดเจาะปลายนิ้วนะคะเพื่อวัดน้ำตาลค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นตรวจวัดความดันนะคะพี่เว้นก็อยู่กับเรามานานๆจุดให้คำปรึกษาจากคุณหมอโดยตรงเลยนะคะ ไม่ทราบวันนี้มีพนักงานมาปรึกษาหรือเปล่าคะ มีบ้างนะคะ ที่ตรวจสอบไป แต่ก็มีหลายโรคเลยนะคะที่ให้คำแนะนำการตรวจวัดสายตานะคะ จะเข้าไปลองเคสคนแรกเลยนะคะ แต่จริงๆมีไปแล้วหลายท่านแล้วนะคะ เราจะมีเครื่องนี้วางที่ตลาดนะคะสำหรับผู้ที่มีความรู้สึกว่าวันนี้จะเวียนหัวหรือหน้ามืดก็สามารถเข้ามาตรวจวัดความดันได้เลยค่ะ ทุกๆวันที่ 5 ของเดือนนะคะ สู้ๆนะคะ ถึงแล้วนะคะจุด Digital Health by
สามหมอพลัสค่ะ
เราจะมีโปรแกรมฮุกกะ เมื่อจิ้มไปแล้วก็จะมีชื่อนะคะ มีประวัติความสะดวกสบายนะคะ จากโรงพยาบาลราชบุรีนะคะ จากโปรแกรมฮุกกะนะคะ จุดนี้นะคะเป็นจุดเอ็กซเรย์ปอดค่ะ ด้านหลังนะคะ มีพนักงานและก็ผู้ประกอบการมาคอยเยอะเลยค่ะ
หน่วยงานที่สนับสนุนโครงการ
โดยสำนักงานประกันสังคมก็จะร่วมกับสถานประกอบการณวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นตลาดศรีเมืองนะคะ
2วัน แล้วใครที่ทำประกันตน
ค่ะ
สามารถตรวจได้ฟรีทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ถ้าผู้ประกันตนนะคะ ก็สามารถตรวจได้ฟรีทุกอย่างเลยค่ะ
ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับด้านกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ความปลอดภัยในการทำงาน แล้วก็ด้านสวัสดิการแรงงานกับผู้ประกอบการในตลาดศรีเมืองนะคะ
เพื่อคนที่ดีของจังหวัดราชบุรี และก็ผู้บริโภคผู้ประกอบการและพนักงานจะได้มีสวัสดิการที่ดี และก็มีการตรวจสุขภาพที่ดีของทุกคนด้วย ขอบคุณนะคะท่าน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ การมีสุขภาพร่างกายที่ดี เป็นปัจจัยที่สำคัญที่ส่งผลต่อการดำรงชีวิตและการทำงานนะคะ
สุขภาพร่างกายที่ดีเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการดำรงชีวิตและการปฏิบัติงานต่างๆ หากผู้ปฏิบัติงานภายในองค์กรเป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ก็ย่อมส่งผลให้การปฏิบัติหน้าที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผู้ประกอบการค้ามีสุขภาพดี ย่อมมีการค้าที่เจริญก้าวหน้าต่อเนื่อง สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้มาใช้บริการ และลดการระบาดของโรคติดต่อร้ายแรงได้
ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นโครงการเกี่ยวกับการตรวจสุขภาพของพนักงานและผู้ประกอบการค้าของตลาดศรีเมืองประจำปี 2567 นะคะ 2 วันนะคะ 15 16 ปีหน้าพบกันใหม่นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่มาร่วมกับเรานะคะ ขอให้ทุกท่านที่ได้ตรวจสุขภาพในวันนี้ มีสุขภาพที่แข็งแรงปลอดภัยปราศจากโรคภัยนะคะ ปีหน้าพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตรงนี้ด้วยนะคะ